อุ้ยเด็กๆมา ตอนนี้สวัสดีทุกคนก่อนนะคะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ เดี๋ยวขอ เกริ่นนำก่อนนิดนึงระหว่างที่น้องบอมกำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับน้องบอมนะคะ ที่เป็นเจ้าของฟาร์มที่ชื่อว่า ไม่แน่ใจว่าอ่านว่า RAF หรือว่าอ่านว่า RAF ไปเลย RAF rabbitry นะคะ เป็น
ได้ทั้งสองเลยพี่แพนได้ทั้งสอง เลย
อะไรนะ ได้ทั้งสองอย่างใช่ไหม สัญญาณเราไม่ค่อยดี
มืดมืดไปไหมครับมืดไปไหม
สัญญาณเป็นขาดขาด เป็นค้างค้าง
มืด มืดมืดไปป่ะ
มืดหน่อยว่ามีหูฟังไหมคะ
ใช่ไหม ไม่มีเลยพี่แพนโทษที
แต่ได้อยู่แหละ คิดว่าทุกคนที่ชมน่าจะได้ยิน
ได้ยินอยู่ใช่ไหม
ใครได้ยินชัดไม่ชัดอะไรยังไงคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะใน
โอเคครับ
YouTube นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกับน้องบอมนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์ม RAF rabbitry นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแพนรู้จักน้องจาก YouTube นี่แหละ คือน้องเขาก็ใช่ไหมบอม <laughs> บอมเขาตามช่องแพนมานะคะ แล้วก็น้องเขาก็มีการทักทายแล้วก็ได้สนทนากันหลังจากนั้นนะคะ แล้วก็
โอเค
รู้สึกว่า ฟาร์มของน้องเนี่ยเป็นฟาร์มที่
สวัสดีครับ
โอเค มันภาพเป็นค้างๆอ่ะบอม เดี๋ยวเกิดนำไปเรื่อยๆก่อนให้บอมนั่งก่อน เป็นฟาร์มน้องนะคะ เป็นฟาร์มที่ค่อนข้างได้มาตรฐานนะคะ รู้สึกว่าเชื่อถือได้ก็เลยคิดว่า
หายไปไหนแล้ว
จะสัมภาษณ์น้อง เพื่อเป็นการแนะนำให้คนเลี้ยงเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูกระต่ายเป็นดูฟาร์มเป็นว่าฟาร์มไหนน่าไว้ใจ ในการจะซื้อกระต่ายมาเลี้ยงนะคะ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวให้น้องบอมแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำฟาร์มก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมบอมนะครับจาก RAF rabbitry นะครับเรียกได้ทั้งสองอย่าง RAF หรือว่า RAF ก็ได้ นะครับฟาร์มผมตั้งอยู่ที่ ซอยพิบูลสงคราม15นะครับ เข้าได้2ทางพิบูลสงคราม15พิบูลสงคราม21อยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอเมือง แถวๆท่าน้ำนนท์นะครับเนี่ยแหละ
อ๋อ ครั้งที่แล้วเราก็สัมภาษณ์โรงพยาบาลไปก็อยู่แถวๆนนท์
ผมก็จะทำ อ๋อครับฟาร์ม ผมก็จะทำเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปเป็นหลักนะครับ
ฮอลแลนด์ลอปนี่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นยังไงคะ
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ เดี๋ยว
โอเค ฮอลแลนด์ลอปใช่ไหมครับ ฮอลแลนด์ลอปจะเป็นกระต่าย หูตกนะครับที่ตัวเล็กที่สุดในโลก
อืม
อืมครับ
ที่ว่าตัวเล็ก
ชื่อเต็มๆก็คือ The Dwarf Lop
เป็น lop แคระนั่นเองนะคะ lop นี่คือก็คือจะ ชี้บ่งว่าเป็นแบบกระต่ายหูตกเนาะเพราะฉะนั้นฮอลแลนด์เนี่ยก็จะเป็นพันธุ์กระต่ายหูตกที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกเลยในตอนนี้ใช่ไหมคะทีนี้ไอ้คำว่ากระต่ายเล็กเนี่ยกระต่ายแคระเนี่ยมันเป็นยังไงคะอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
The Dwarf ถูกต้องถูกต้อง
<laughs>
ก็ถ้าเป็น Holland Lop น้ำหนัก ตามมาตรฐาน อเมริกานะครับก็เขาก็จะมีเล่นประกวดกัน ตามมาตรฐานเลยจะไม่เกิน2โล นะครับ
อืม
ฮอลแลนด์ลอป
โตเต็มที่จะไม่เกิน2กิโลกรัมใช่ไหมคะแล้วน้ำหนักที่เขาซื้อขายกันน่ะอันนี้คือประเด็นที่อยากสัมภาษณ์น้องวันนี้ก็คือช่วงนี้หรือ
อืม ถูกต้องถูกต้อง
ตลอดเวลาที่ผ่านมาจะมีการพลาดซื้อกระต่ายเด็กมาซึ่งคนขายเนี่ยมักจะบอกว่าเป็นกระต่ายแคระเขาก็เลยมีตัวอยู่แค่ประมาณแค่นี้เนี่ยแหละหย่านมแล้วเขาก็แบบขายให้กลับบ้านไปเลี้ยงกันแล้วก็เกิดการตายเกิดขึ้นเพราะว่าน้องยังไม่ทันได้หย่านมจริงๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วจะถามบอมก่อน
อืม
ที่ฟาร์มอะค่ะ
ครับ
ขายกระต่ายในอายุประมาณเท่าไหร่
ของผม ต่ำสุดเลย ก็คือ2เดือนขึ้นไปนะครับ
2 เดือนขึ้นไป
คือ ใช่ให้ย้ายบ้านได้ประมาณ2เดือนขึ้นไป นะครับก็จะดี
แต่รับจองก่อนใช่ไหม
ใช่ถูกต้องก็จะมีให้เปิดจองก่อนหน้าเพจ
อืมก็จะได้ดูลักษณะท่าทางหน้าตาน้องก่อนที่จะรับกลับบ้านนะคะ
ใช่ ใช่ให้ดู body ให้ดูเกรดก่อน
อืม ทำไมถึงจะต้องเป็น 2เดือน
กระต่ายฮอลแลนด์ลอป เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ ต้องเรียกว่าหย่านม ใช่ไหมครับหย่านมแล้ว ประมาณนี้แต่จริงๆจริงๆที่เราเห็นทั่วไปอะตามงานกาชาดงานวัดอะไรแล้วแต่ คือ ต้องบอกว่ากระต่าย ตัวยังไม่เกินฝ่ามือเลยครับเขาเอามาขายแล้วต้องบอกอันนี้จากประสบการณ์ตรงผมก็เคยโดนมาเหมือนกัน
อืม
นะครับตอนที่ยังไม่มีความรู้นะครับก็รับมาเห็นมัน เออน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ เนี่ยแหละครับก็เป็นจุดอ่อนที่ให้โดนหลอก
อืม
โดยที่ไม่ศึกษาก่อน
โอ้
เพราะงั้น
ค่ะก็เห็น
ครับเพราะงั้นผู้เลี้ยงต้องศึกษาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยง
อืม
แนะนำให้ศึกษาตาม
อืม
Google ก็ได้ YouTube มีหมดนะครับ
บางที บางทีคนเราก็จะลืมพลาดไปเวลาไปเดินตลาดนัดอ่ะคือคนขายหลายหลายคนน่ะเนาะเขาก็จะพูดเหมือนคือเขาคือพูดตรงๆเลยว่าขาดความรับผิดชอบ
อ่า
บอกลูกค้าว่าหย่านมแล้วนี่เป็นกระต่ายแคระหย่าแล้วจริงๆกลับไปเลี้ยงได้อย่างเงี้ยบางทีคนก็หลงเชื่อ ด้วยเห็นว่าเป็นคนที่เพาะขาย
ครับ
เราก็เลยนี่แหละพอเราเวลาเราเห็นฟาร์มไหนที่ขาย
อืม
กระต่ายในช่วงที่หย่านมแล้วหรือว่ามีการศึกษาการเลี้ยงแล้วก็มีการให้ความรู้คนเลี้ยงอย่างถูกวิธีเนี่ยเราก็อยากจะเชิญมาสัมภาษณ์นะคะอันนี้ทางฟาร์มรับ Rabbitry ก็สามารถให้ความรู้คนเลี้ยงได้ดีนะคะเพราะฉะนั้น
ครับครับเป็นเกียรติมากครับ
ถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดว่าใครอยากสนใจที่จะเลี้ยงกระต่ายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปตอนนี้มีพันธุ์เดียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้หลักๆคือ Holland Lop เลยในอนาคตไม่แน่ก็อาจจะมีเพิ่มอันนี้ไม่รู้ <chuckles> ตอนนี้ Holland Lop ไปก่อน
ค่ะก็ ติดตามเพจของน้องได้นะคะเดี๋ยวจบไลฟ์นี้แพนจะลงลิงก์ให้ด้านล่างของทางคลิปเรานะคะทีนี้
ครับขอบคุณมากเลย
ให้น้องบอม อธิบายการสังเกตกระต่าย ที่หย่านมแล้วดีกว่าว่าลักษณะท่าทางขนาดอะไรยังไงเป็นยังไงบ้าง ที่พร้อมจะซื้อกลับบ้านได้อะค่ะ
กระต่ายที่หย่านมแล้ว สังเกตง่ายๆเลยสังเกตง่ายๆก็คือ ช่วงขนาดตัวถ้า เอามาวางบนมือเนี่ยครับขนาดก็จะเกินแล้ว ดูง่ายๆครับก็คือเอามาวางบนฝ่ามือเนี่ย ถ้ากระต่ายที่ยังไม่หย่านมอ่ะมันจะ ไม่เกินฝ่ามือผู้หญิงอ่ะผู้หญิงนะครับฝ่ามือผู้หญิง ใช่ แล้วก็
แล้วก็
จุดสังเกตอีกจุดก็คือ ถ้าเป็นฮอลแลนด์ลอปนะครับหูถ้าหูยังไม่ตกอย่าเพิ่งซื้อนะครับนั่นคือกระต่ายที่ยังไม่หย่านม คือถ้ายังไม่ถึงเดือนเนี่ยฮอลแลนด์ลอปตามธรรมชาติก็หูจะยังไม่ตกนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูกระต่ายที่ยังไม่หย่า
ดีจัง ดูเด็กๆกัน <laughs> มาดูเด็กๆของฟาร์มรับ
นี่ครับ นี่ คือลูกกระต่ายฮอลแลนด์ลอปนะครับ
โหเขายังบินอยู่เลยค่ะตาลืมหรือยัง
<chuckles> ยังบินอยู่เลยยังไม่ถึง1 เดือนเลยครับตัวนี้
โอ
นะครับ
้
นี่ไม่ถึง1 เดือนเลย
เนี่ยเทียบกับฝ่ามือของน้องนะคะ
แล้วก็ ใช่ เนี่ยครับ เนี่ย ประมาณเนี้ย คือสังเกตง่าย แล้วก็ ช่วงแววตาของเขา ครับคือสังเกตง่ายเลยแววตาจะเหมือนเด็กอ่อน แววตา เห็นไหมครับ
ตาก็ยังลืมแบบยังเบิกไม่กว้างมาก
ยัง ไม่เบิกกว้างยังไม่เต็มที่
อันนี้อายุเท่าไหร่คะ
ใช่ใช่แล้ว อันนี้ประมาณ3 สัปดาห์เองครับตัวนี้
3 สัปดาห์3 สัปดาห์
แต่ถ้าโต 3 สัปดาห์ถ้าโตขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวผมให้ดูถ้าโตขึ้นมาหน่อย
รู้สึกจะมีหลายช่วงอายุมากนะคะ
ใช่ครับตัวนี้1 เดือนตัวนี้ครับ
โอ้1 เดือนนะคะยังไม่พร้อมขายยังตัวใหญ่กว่าฝ่ามือ
ตัวนี้ยังย้ายบ้านไม่ ได้
คนตัวเล็กๆได้เลย
ยังกระโดดดูดนมแม่เลยครับต้องบอก เนี่ยครับดูสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปที่ถูกต้องก็ต้องจับเขาโพสนะครับ
อืม อืม
เพราะว่า บ้านเราก็มีเล่นประกวดอะเนาะนะครับ
ตอนนี้ น้องเริ่มหูตกแล้วใช่ไหมคะตัวนี้
ตอนนี้ใช่ตอนนี้เริ่มหูตกแล้ว
เริ่มหูตกแล้วอุ้ยน่ารัก <laughs>
ครับ ตัวนี้ชื่อน้องออดี้นะครับอุ้ยโทษ
เอามีชื่อแล้ว <laughs> โดนจองหรือยังคะตัวนี้หรือว่าจะเก็บไว้
ตัว นี้ผมเก็บตัวนี้ผมเก็บ
อ๋อโอเค
บอกว่าเก็บ ครับ
ค่ะก็ประมาณนี้เนาะเราดูง่ายๆน้องบอมบอกว่าสังเกตง่ายๆอย่างแรกก็คือ
ง่าย
กระต่ายน้องที่จะพร้อมย้ายบ้านต้องขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือผู้หญิง ฝ่ามือผู้หญิงนะคะ
ครับ
ซึ่งเนี่ยตอนนี้ตัวที่โชว์อยู่เนี่ยน้องอะไรนะชื่อเลยนะ
ฝ่ามือใช่ น้องออดี้ครับตัวนี้ยังตัวนี้ยังย้าย
ออดี้ ออดี้ ขนาดน้องออดี้
<laughs> น้องออดี้
ที่ยังย้ายบ้านไม่ได้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะประมาณฝ่ามือแล้วนะคะเริ่มตัวใหญ่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่
ถ้าไปเจอกระต่ายที่ตัวเล็กกว่าฝ่ามือค่ะตามตลาดนัดหรืออะไรก็ตามอย่าซื้อนะคะ อย่าคิดว่าสงสาร
ถูกต้อง
อันนี้พูดจากใจอย่าคิดว่าสงสารน้องจะพาน้องกลับบ้านไปเลี้ยง
ถูกต้องครับ
อย่านะคะเพราะว่าน้องอยู่กับคนอื่นไม่ได้เลยตอนนี้น้องต้องดูดนมอย่างเดียวนะคะดูดนมจากแม่นะคะแล้วกระต่ายเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถที่จะหมายถึงว่าเราอ่ะยังไม่สามารถที่จะเลี้ยงกับเขาด้วยแบบนมแพะหรือนมแมวได้อย่างสมบูรณ์ 100% นะคะยังยากอยู่นะคะยังไม่
ใช่ต้องบอกว่านมแม่กระต่ายดีที่สุดนะครับดีที่สุดแล้วไม่มีอะไรแทนได้นะครับแม้กระทั่งนมแมวก็เองนะครับก็ยังแทนไม่ได้
ใช่ แม้กระทั่งนมแมวที่เราเห็นกันหลายๆเคสที่พยายามที่จะเลี้ยงน้องด้วยนมแมวนะคะก็คือเปอร์เซ็นต์รอดก็ยังต่ำอยู่นะคะคือที่บอกว่านมกระต่าย
ครับ
แตกต่างจากนมอย่างอื่นเพราะว่าด้วยปริมาณโปรตีนและไขมันของน้องอะค่ะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นก็เลยหานมที่ทดแทนนมกระต่ายยาก เลยไม่แนะนำที่จะให้ซื้อกระต่ายในอายุที่ยังไม่หย่านมนะคะ
ถูกต้อง
ไหนขอมีตัวไหนที่หย่านมหรือยัง
ก็อีกอย่าง
ยังไม่มี
อ่า อย่างนมต้องเป็นตัวโตแล้วแหละ
อ๋อ
จะดูไหมครับดู
นั่นแหละค่ะ
ไหมครับ
แล้วแต่ค่ะ โชว์มาเลยค่ะ นี่คนทางบ้านน่าจะอยากเห็นกันตอนนี้
พูดนะครับ นี่ครับตัวนี้
อื
ตัวนี้
ม
จะอายุเยอะแล้วประมาณ
อ๋อ
6 เดือนตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์เหมือนกัน
เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว
จะเป็น ใช่เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว
อ๋อ นี่นะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย
อ่า
อีกอย่างหนึ่งนะครับสังเกต ง่ายๆเลยที่ส่วนมากจะมีคนมาถามผมเยอะมากเลยว่า ตัวผู้ดูยังไงตัวเมียดูยังไงใช่ไหมครับ ตัวผู้ถ้าตอนเด็กอ่ะจะดูยากนิดนึงถ้ายังไม่ชำนาญจะดูยากนิดนึง ก็ต้องกดที่อวัยวะเพศเขาอะครับ
อือฮึ
ถ้าตัวผู้มันจะเป็นเหมือนท่อวงกลมขึ้นมา
อืม
นะครับถ้าเป็นตัวเมียก็จะเป็นแบบเหมือนกีบ แบบว่าขีดขีดนะครับแต่ดูยากถ้ายังไม่ถึง2 เดือนก็ดูยาก
ใช่มันจะค่อน
ต้องมีความชำนาญนิดนึง
อ่า จริงๆจริงๆเราก็จะแนะนำว่าให้หลังจากที่ซื้อไปหรือว่าก่อนที่จะรับน้องกลับบ้านเนี่ยให้พาไปพบสัตวแพทย์ก่อนก็ได้นะคะสัตวแพทย์ที่สามารถรักษากระต่ายได้เนาะก็จะได้ดูเพศด้วยดูว่าน้องสุขภาพดีพร้อมไหมแล้วก็จริงๆอ่ะเราสามารถที่จะตรวจโรคที่คิดว่า
ครับ
ควรจะป้องกันไว้ก่อนได้บ้างอยู่นะคะซึ่งจริงๆแล้วกระต่ายเนี่ยโรคเยอะมาก
ใช่ ใช่เช่นเชื้อบิด ใช่ครับส่วนมาก
อืม
ที่ตายกันก็ท้องเสีย โรคบริดอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อืมก็
นี้
ต้องศึกษานิดนึงว่าการกินของเรา
ค่ะต้องศึกษานิดนึงเรื่องการกินใช่ไหมทีนี้แนะนำคนที่จะซื้อไปแล้วว่าอย่างแรกเลยควรที่จะไม่เอาให้ตัวใหญ่กว่าฝ่ามือก่อน แล้วก็ลืมตา
อ่ะ
ตาใส ตาโตเรียบร้อย
ตา ใช่ตาโต
อ่าหูตก
ใช่
เรียบร้อยไม่ใช่ยังบินอยู่ถ้ายังบินอยู่แสดงว่ายังไม่ถึงแน่นอนนะคะ
เรียบร้อยถูกต้อง แน่นอนแน่นอนครับถ้าเป็น
แล้วก็ อ่า
แน่นอน
แล้วก็รับกลับบ้านได้ช่วงประมาณ2 เดือนขึ้นไปเนาะแล้วหลังจากรับกลับบ้านนะคะให้อาหารน้องให้อะไรได้บ้างดี
ถูกต้อง ก็ถ้ายังไม่ถึง6 เดือนนะครับ0 ถึง 6 เดือนก็ให้หญ้า อัลฟาฟาเป็นหลักนะครับ ให้หญ้าอัลฟาแล้วก็เสริมด้วยอาหารเม็ดที่มีคุณภาพนะครับ
อืมอืม อืม
ที่ไม่ผสมปลาป่น กระถินแล้วก็แป้งจะดีที่สุดถ้าไม่มีแป้ง
อ่า
นะครับ
อ่าอันนี้
ก็อาหารเม็ดก็
หลายคนถามมา
อาหารเม็ด1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะต่อวันก็ได้คนเลี้ยงทั่วไป ว่า
อืม <laughs> ซ่าคือจริงๆแล้วอ่ะหลายหลายคนก็รู้สึกว่าอาหารกระต่ายเนี่ยมันไม่น่าจะแตกต่างกันแต่ว่าก็มีคำถามเข้ามาเหมือนกันว่าเอ้ยยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้กินได้ไหมจริงๆแล้วอะค่ะแต่ละยี่ห้ออะค่ะมันจะมีความแตกต่างกันในส่วนประกอบ
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมติเป็นส่วนประกอบที่เหมือนกันก็จะมีแหล่งที่มาที่ต่างกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลองให้น้องกินก่อนแต่ว่าจะแนะนำว่ายี่ห้อไหนที่มีกระถินป่น
ครับ
ปลาป่น
ครับ
ควรจะโยนทิ้งไปเลย <laughs> ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องโยนทิ้งไปเลย
โยนทิ้งไปเลยค่ะ
<chuckles>
หรือไม่ก็เอาไปทำเป็นปุ๋ย ให้ต้นไม้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายกับน้องนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนมากซื้อกระต่ายเด็กมาเนี่ย มันจะมาพร้อมแพ็กเกจไออาหารยี่ห้อแบบเนี้ย เราเห็นกันเยอะมากเลย
อืม ใช่
ตอนปัจจุบันยังมีคนแบบว่ามาถามอยู่เลยว่า ยี่ห้อนี้กินได้ไหม ซึ่งข้างหลังเขียนไว้เต็มที่เลย มีกระถินป่น มี ประมาณนี้ ทีนี้มีอะไรจะแนะนำคนเลี้ยงอีกไหมว่า
อืม คือผมบอกทริคนิดนึง โอเคผมบอกทริคเรื่องอาหารเม็ดนิดนึง เอ่อ การที่เราจะดูว่า อาหารตัวนี้ผสม ไหม นะครับคือคลิกถ้าลอยน้ำแสดงว่าอาหารตัวนี้ มีแป้ง ถ้าจมน้ำแสดงว่าอาหารตัวนี้ไม่มีแป้งคือทานได้
โอเค ตามนั้นนะคะ ตามนั้นเลย ลองไปทดลองดู
ทริคเล็กๆนะครับ
ลองไปทดลองดูก็ได้นะคะ ลองไปเอาอาหารเม็ดเนี่ยละลายน้ำดูว่าแบบที่เหลือนะมันมีอะไรบ้าง หรือว่าอาหารเม็ดลอยหรือจมน้ำนะคะ ง่ายๆเลย ตอนนี้
ถูกต้องเป็นทริคเล็กๆ <chuckles>
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จริงๆอ่ะขอบคุณน้องมาก
ครับ
มีอะไรแนะนำบอกอีกได้ แต่ว่าจริงๆจะบอกคนดูไว้ก่อน ว่าจริงหัวข้อที่เราตั้งวันนี้
ได้ได้
เราตั้งว่าวิธีการดูกระต่ายก่อนซื้อใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ในภาพของไลฟ์ในวันนี้มันอาจจะไม่ชัดเจน
ใช่
เดี๋ยวแพนจะทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง
เก็บน้
โดยที่จะ ใช้คลิปวิดีโอจากน้องๆอายุต่างๆ และรูปภาพจากน้องๆอายุต่างๆเนี่ยมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งมันจะได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ตอนนี้ใครมีคำถามอะไรยังไง
ำครับ
ถามมาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีคนบอกว่าป้ายบังหัวน้องกระต่าย <laughs> เขาเอาออกแล้วนะ
ถามได้เลยถามได้เลยครับถามได้
<laughs> มีใครจะถามอะไรอีกไหมนะ
ตัวนี้มีคนจองแล้ว
ตัวนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตัวนี้1 เดือนครับยังไม่พร้อมย้ายบ้านแต่ให้จองก่อนตัวนี้มีคนจองไปแล้ว นี่
ไหนลองเทียบฝ่ามือให้หน่อย โอ้ประมาณนี่ขนาดอายุ1
ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ
เดือน ซึ่ง ยังไม่พร้อมจะย้ายบ้าน
ต้องบอกเลยว่า ใช่ต้องบอกเลยว่า ฮอลแลนด์ลอปสีทอสเนี่ยกระดูกเขาจะหนานิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยความที่ ฮอลแลนด์ลอปเนี่ยมันเกิดจากสีทอสกับสี broken torch นะครับตัวแรกของโลกเนี่ยเกิดจากสองสีนี้เท่านั้น นะครับความอะไรก็จะ ตัวอื่นสีอื่นก็จะสู้สีทอสหรือว่า broken torch ไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่าตัวกระต่ายฮอลแลนด์ลอปที่เป็นสี torch หรือ broken torch เนี่ยจะมีความแข็งแรง กว่าสีอื่นๆ ใช่ไหม
ใช่ จะดูมีมาตรฐานมากกว่าแล้วก็สวยกว่า
อยู่ที่นี่ก็เคยมี
เพราะว่า จุดกำเนิดของเขาเกิดมาแค่สอง
สองสี
นี่ครับ ใช่
เดี๋ยวขยายหน้าจอน้องดีกว่า ฟึบ ฟึบเดี๋ยวนะ
โอเค
โอ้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 ขยายอย่างไร
ขออนุญาตนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีคำถามอะไรเข้ามานะคะ เดี๋ยวแพนถามก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ที่ฟาร์มเนี่ยใช้อาหารเม็ดยี่ห้ออะไรไหม อันนี้เขาคงไม่คิดค่าโฆษณาจากเรา <laughs>
<laughs> ตอนนี้ผมใช้เป็นอาหารสัตว์ฟันแทะนะครับ อาหารสัตว์ฟันแทะ แล้วก็ BH นะครับ BH Miracle
อืม อยู่ที่นี่ก็ใช้เหมือนกันค่ะ อยู่ที่ร้านที่บ้าน
ก็มีสอง
อืม BH
ต้ องบอกเลยว่าอาหารตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆครับ
อืมอืมอืม
ผมเอาผมลองยุคทุกยี่ห้อแล้ว
ยังไงก็ต้อง
<laughs> บอกตรงๆบอกตรง
อ่า ซึ่งเดี๋ยวมันก็คงมียี่ห้อใหม่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆแหละ
ก็มี ยี่ห้อนี้ตอบโจทย์
เพราะว่าเดี๋ยวคนก็จะเลี้ยงกระต่ายเยอะขึ้น แล้วก็เลี้ยงได้อย่างมีความรู้ คิดว่าก็คงจะมีการพัฒนาสูตรอาหารของกระต่ายมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ เออทางนี้ของเราก็
ใช่
ทดลองมาเยอะเหมือนกันแล้วก็
ใช่ใช่ถูกต้อง
ยังมาจบที่ยี่ห้อนี้ แต่ว่านอกจากอาหารเม็ดกับหญ้าอัลฟาฟาเนี่ยใช่ไหมสำหรับกระต่ายเด็กเนี่ย มีหญ้าอะไรอีกบ้างหรือว่าให้อะไรเสริมอีกบ้างไหมคะ
ครับ โอเคถ้ากระต่ายอายุเกิน6เดือนแล้วครับก็เปลี่ยนเป็นหญ้าทิโมธีได้เลยนะครับแต่ แล้วก็ พวกผักผลไม้เนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าให้ได้ไหมก็คือก็ให้ได้ เป็น snack อะไรพวกเนี้ยแบบขนมขบเคี้ยว snack ให้ได้แต่ว่าต้องให้ปริมาณที่เหมาะสมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แนะนำว่าให้หญ้าเป็นอาหารหลักนะคะเป็น
ประมาณนี้
75% ขึ้นไปเนาะตามหลักการ
ใช่
ต้องให้เป็นแบบบุฟเฟ่ด้วย
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม ก
บุฟเฟ่เลยนี่
็ ใช่ <laughs> น้องน่ารักมากนิ่งมาก
มีขาด้วยลูกเนี่ย
เออโห ติดจองเต็มหมดหรือยังคะตอนนี้
ตอนนี้ ยังไม่หมดครับยัง เดี๋ยวจะมีเปิดให้เปิดจองอีกประมาณ6ตัว
อืม ได้ ถ้าเกิดใครสนใจก็
ต้องบอกว่ารอติดตามได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน
<laughs> ถ้าเกิดใครสนใจก
ไม่ผิดห็วังแน่นอนครับ
ติดต่อไปทางฟาร์มได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ใครนะคะ เอาอย่างนี้ ตอนนี้ทุกคนที่ดูไลฟ์ของเราอะรู้แล้วว่ากระต่ายที่เหมาะสมที่จะซื้อขายย้ายบ้านกันได้เนี่ย น่าจะเป็นประมาณไหนนะคะ ใครที่ไปพบเจอกระต่ายตามตลาดนัดหรืออะไรก็ตามที่คิดว่าน่าจะยังเด็กเกินไปยังไม่หย่านม แล้วเขาเอาไปขายกันแล้วอะค่ะ ส่งข่าวด้วยแล้วกัน เนาะเราจะได้ไปติดตามแล้วก็ให้ความรู้อาจจะได้บ้างหรือไม่ได้บ้างยังไงก็
อืมใช่ ใช่คือ
จะได้เพิ่มเป็นการเพิ่มความรู้ให้ทั้งคู่เลยทั้งคนขายและคน
ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไงอะพี่มันหมดสักทีเนาะ ต้องบอก
ไม่หมดไปจริงๆค่ะซึ่ง แต่ว่าเราก็พยายาม work ในตรงนี้อยู่เราก็พยายามทำให้ความรู้ไปเรื่อยๆเนาะหวังว่า ในที่สุดแล้วอ่ะ จะเลิกมีกระต่ายตัวเล็กๆไปขายตามตลาดนัดแล้วก็ไปตาย แบบเศร้าๆกันสักทีนะคะ <laughs> สัญญาณบอมเหมือนจะหายไปแล้ว เดี๋ยวยังไง เนื้อหาสำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วแหละ เราจะลากันเลยไหม น้องบอมค้างแล้วอะค่ะตอนนี้ <laughs> เอาละค่ะวันนี้ขอสรุปเลยแล้วกันในภาพของน้องบอมและ น้องฮอลแลนด์ลอป ที่สีทอชตัวนี้นะคะตอนนี้ ไปแล้วค่ะไปแล้ว
พี่แพร
บอมไปแล้ว
โอ้โห
มายัง <laughs> กลับมาแล้ว
มาแล้วพี่ มาแล้ว
เขากำลังจะปิดรายการพอดีเพราะว่า
เป็นอะไรอะครับ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะคุยกันไว้ว่าน่าจะคุยกันไม่เกินครึ่งชั่วโมงเป็นการไม่รบกวนแล้วก็เป็นการโฟกัสประเด็นที่สำคัญนะคะเรื่องของการดูกระต่ายก่อนซื้อว่าควรที่จะซื้อกระต่ายแบบไหนกลับบ้านได้แล้วบ้างหรือไม่ควรที่จะซื้อกระต่ายแบบไหนกลับบ้านนะคะขอย้ำอีกทีว่าถ้าเกิดสมมติไปเจอ กระต่ายตัวที่เล็กกว่าฝ่ามือตายังไม่ลืมหรือตาลืมแต่ว่ายังไม่โตพอแล้วก็หูยังไม่ตกดีอันนี้สำหรับฮอลแลนด์ลอปนะคะก็ไม่อยากจะให้ไปซื้อเพราะมันจะเป็นการสนับสนุนให้เกิดการแยกลูกแยกแม่ก่อนวัยอันสมควรนะคะเดี๋ยวจะน้องก็จะตายกันเกลื่อนกลาดแล้วก็จะเสียใจนะคะแล้วก็ เจ้าคนขายอะค่ะเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรด้วยมีแต่เราคนซื้อเท่านั้นที่รู้สึกผิดเวลาที่ซื้อเขามาแล้วเขาตาย แล้วเราทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่า มันการเลี้ยงกระต่ายกำพร้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะคะแม้แต่สัตวแพทย์เองก็ ยังต้องฟูมฟักแล้วก็คือต้องดูแล ขั้นสุดจริงๆถึงจะรอดมาได้นะคะ ถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องบอมด้วยนะคะน้องบอมตอนนี้ไปแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณน้องบอมที่เข้ามาวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะมีคำถามอะไรทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้ว เดี๋ยวนะ เกิดอาการเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะคะถ้าเกิดใครไปเจอกระต่ายเด็กๆนะคะก็ส่งข่าวด้วยนะบ๊ายบาย